Fortune T V ကနေမှကျွန်တော်အချစ်နဲ့ခင်မရဇာတ်လမ်းတွဲလေးကိုထပ်မံပြသအောင်မှာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီအချစ်နဲ့ခင်မရအဖွဲ့သားတစ်ခုလုံးစူးစမ်းထားတဲ့ဒီဇာတ်ကားလေးကိုဟိုကြည့်ရှုပေးဖို့ဖိတ်ခေါ်ချင်ပါတယ်ခင်ဗျာ။
ก่อนอื่นนะคะ ก็รู้สึกดีใจค่ะ ที่ซีรีส์ Love with Khemarat ก็จะได้กลับมา on air อีกครั้ง เป็นการ rerun ซีรีส์เนาะ แล้วก็ครั้งนี้ค่ะ พอรู้สึกว่าพอได้ยินคำว่าเดี๋ยวจะให้มาสัมภาษณ์ร่วมกับนักแสดงคนอื่นๆ ก็รู้สึกว่าเอ้ยคิดถึงบรรยากาศเก่าๆจังเลย คนที่อ่าเคยทำงานร่วมกัน วันนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ประหม่านิดหน่อยค่ะ รู้สึกว่า ก็ได้พบเจอเพื่อนอีกครั้งหนึ่งก็ตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ Fortune Fortune ที วี นะคะ ก็รู้ก็รู้สึกว่า เอ่อยังไงอ่ะ ก็ขอบคุณนะคะที่เชิญเรามาสัมภาษณ์ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
စိတ်လှုပ်ရှားတာကကြတော့အော်ဒီနော်ဒီနိုင်ခမ်းမှုဆိုရဲဇက်ကောင်ကိုပေါ့နော်ဘလို့သူတို့ဟိုဘလို့မြင်မလဲပေါ့နောက်ထပ်ပေါ့နော်ဟိုဘလို့ကွာခြားစွာမြင်သွားမလဲဆိုတဲ့ဟာပေါ်မှာတော့စိတ်လှုပ်ရှားမိပါတယ်။
ဒီချစ်နဲ့ခရမဇာတ်လမ်းလေးလည်းပထမဦးဆုံးအတွေ့အကြုံဖြစ်တဲ့အတွက်အမှားလေးတွေလိုအပ်ချက်လေးရှိခဲ့ရင်လည်းဖြည့်စွက်ပြီးနားလည်ကြည့်ရှုပေးပါလို့ request လုပ်ချင်ပါတယ်ရှင်။
စောင့်မျှော်ကြည့်ရှုပြီးတော့အားပေးကြပါအောင်လို့ပြောချင်ပါတယ်ခင်ဗျ။
สำหรับน้ำนะคะก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วอยากบินไปถ่ายด้วยกับเมียนมามากๆคิดถึงทุกคนมากๆไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือทีมงานทุกคนค่ะแล้วก็อยากลองไปนั่งสัมภาษณ์ที่ Fortune ที วี จริงๆสักครั้งหนึ่งนะคะถ้ามีโอกาสแล้วก็อ่าวันนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกดีใจมากขอบคุณที่ให้เกียรติเราสองคนมากๆที่อ่าเชิญเรามาสัมภาษณ์ในครั้งนี้นะคะแล้วก็ยังไงก็ขอฝากซีรีส์ Love with Khemarat ไว้อีกครั้งด้วยนะคะแล้วก็ขอฝากอุ้มกับป๊อปไว้ในอ้อมใจทุกคนอีกครั้งนะคะขอบคุณค่ะ
ညစလုံးကျေးဇူးတင်ပါတယ်။
ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ရှင်บ๊ายบาย
Bye bye.